สวัสดีค่ะทุกคน อาจจะเห็นว่าวันนี้นะคะ บรรยากาศของช่องปูเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ปูอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะมาอัปเดตนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาอาจจะเป็นปีสองปีแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ปูกลับมาอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะคะ กลับว่าจะมาอยู่ที่เมืองไทยสักพักหนึ่งนะคะ กลับมาอยู่กับพ่อกับแม่นะคะ ก็ตอนนี้กำลังทำภารกิจนะคะ มาเก็บลูกมะกรูดให้แม่นะคะ เนี่ยนะคะ พอกลับมาอยู่เมืองไทยเราก็จะอย่างเงี้ยค่ะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ พืชผักสวนครัวเราก็ไม่ต้องไปซื้อนะคะ ก็มาเก็บเอา ต่อไปก็มาเก็บตะไคร้นะคะ มาตัดตะไคร้ให้แม่ เดี๋ยววันนี้แม่เขาจะแกงอะค่ะ ก็ต้องตำพริกแกงเองนะคะที่บ้าน เก็บผักให้แม่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเดี๋ยวมาเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวเข้าสวนกันค่ะ ก็นี่เอามีดไปนะคะ เดี๋ยวจะไปหาเก็บมะม่วงนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านะคะ ถามแม่มองออกไปจากห้องครัว มันมีมะม่วงที่อยู่บนต้นนะคะ แล้วแบบนกมันเจาะก็เลยบอกว่า ก็เลยถามแม่ว่า เออ มะม่วงมัน มันกินได้แล้วหรือยัง แม่บอกว่ามันมีแล้วนะคะ แบบเป็นเหมือนช่วงแบบเหลือแล้วอะค่ะ เหลือจากฤดูมันแล้ว เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะได้มะม่วงกินไหมนะคะ พอเดินมาที่สวนหลังบ้านก็เหมือนเป็นแหล่งอาหารเลยค่ะ ก็จะมีต้นผลไม้นะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เราก็มาเลือกดูว่าวันนี้เราจะกินอะไรนะคะ ต้นมะม่วงก็อยู่นะคะ เห็นริบๆนั่นนะคะ ต้นมะม่วงก็เดินเข้าไปดูนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นมะม่วง มะม่วงที่เราจะมาเก็บกันนี้ วันนี้ก็เป็นมะม่วงเขียวใหญ่นะคะ แม่บอก ก็บนต้นก็นี้นะคะ อันนี้เห็นลูกนึงแล้วนะคะ แต่ว่ามันเหมือนมันเอาไว้กินก่อนนะคะ มัน มันอยู่ไกลนะคะ มันอยู่ไกลนิดนึง เราเอื้อมไม่ถึง เราเอาที่เอื้อมถึงนะคะ มันมีอีกลูกหนึ่งนี่ คนเตี้ยอย่างเรานะคะ คนเตี้ยอย่างปูก็ต้องนี่เก็บกินเอานะคะ เอาที่เอื้อมถึง ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงปลายหน้ามะม่วงแล้วนะคะ ก็นี่มันจะมีแมลงวันทองนะคะ มามาเจาะเต็มไปหมดเลย แต่ว่าก็กินได้นะคะ เดี๋ยวเอาไปปอกแล้วก็ ตัดส่วนที่แมลงวันทองเนี่ยมันกัดทิ้งไปแล้วก็เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นส่วนที่กระรอกไม่รู้กระรอกหรือนกนะคะ อาจจะเป็นกระรอกนะคะ กิน มันสุกแล้วนะคะ ไม่ทันกระรอกมันก็ร่วงลงมานะคะ ลูกใหญ่ด้วยนะคะมะม่วงต้นนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ แม่บอกว่ามันชื่อพันธุ์เขียวใหญ่ ส่วนอันนี้แม่ว่ามันเป็นพันธุ์ โชคอนันต์หรือเปล่าไม่รู้นะคะ มันเป็นอีกพันธุ์หนึ่งก็อยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าลูกมันยังเล็กอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวฝากไว้กับต้นก่อน เดี๋ยวกลับมากิน เนี่ยค่ะ เวลาปูกลับบ้านก็จะมีความสุขค่ะ คือ มันแตกต่างอาหารการกินนะคะ แตกต่างจากที่นิวซีแลนด์เยอะเลยค่ะ เพราะว่า บ้านเราก็จะมี ผลไม้มีผักมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้เป็น รู้สึกว่าเป็นมะไฟนะคะ แต่แม่บอกว่าปีนี้มันแล้งนะคะ มันไม่มีน้ำ มันก็จะลูกมันนะคะ มันก็จะเป็นลูกแต่ว่าข้างในอ่ะมันไม่มีเม็ด มันก็จะฝ่อหมดนะคะ ดูสวยนะคะ แต่ว่าข้างในไม่มีเมล็ดนะคะ เป็นมะไฟ นี่นะคะ วันนี้ก็เอามาลูกหนึ่งนะคะ
ของน้าเพนใหญ่กันนี้
เดี๋ยวให้แม่ปอกให้กิน
มันยังไม่เหลืองเนี่ย ถ้าเหลืองแล้วมันไม่เหลือแล้ว
เอาก็กินก่อนมันไง
Here, Toby. C'est bon.
เขียวก็ทั้งสุก
Here, Toby.
เดี๋ยวค่อยแกะ อยากกินแล้ว
ที่หวานๆน่ะ
อืม
ซื้อมาก็กิน ไม่ใช่
สุกแล้วเนี่ย
ไม่สุกก็ลองจะเจาะลื่นเนา
ไม่เน่าอันนี้มันสุกแกะออกมาแล้ว
ไม่ใช่ สุกข้างในปะ
อืม
เปรี้ยว
ต้องมีพริกเกลือ
ลูกละ กิโลครึ่ง
ไม่ถึงหรอกเนี่ย
มากครึ่งโลแล้ว
ครึ่งโล อืม
อืมหอมเหมือนมะม่วงแก้วเลยอะแม่
อ่ะโอ้
นั่นเอาแล้วไอ้ที่อร่อยอะ
มีที่ติดเนี่ยสุกๆเนี่ยอร่อย
Did you win?
ให้เขากิน โอ้เน่ามากนะ
อืม
เหมือนม่วงมันปะ
นี่ได้ มีไข่ให้